คนที่ติดคุกติดตารางนั้นเขาเรียกว่าเป็นคนขาดความเป็นอิสรภาพ แต่ว่าคนที่ไม่ได้ติดคุกคืออยู่นอกคุกเนี่ยเราอาจจะติดคุกก็ได้นะครับ คือติดคุกทางใจไงครับ ตราบใดที่จิตใจของเรานั้นไม่เป็นอิสรภาพถูกกิเลสตัณหาครอบงำผูกมัดรัดรึงอยู่ตลอดเวลา นั่นเราก็เหมือนกับว่าเราติดคุกได้นะครับ อย่าลืมว่าความสุขคนเรานั้นมันเกิดจากความเยือกเย็นความสงบอยู่ในใจของเรา ตราบใดที่จิตใจของเรานั้นกระวนกระวายดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา หรือมีความโลภความโกรธความหลงผูกมัดตรึงไว้อยู่ตลอด นั่นเราก็หมายความว่าเราก็เป็นนักโทษที่ติดคุกเช่นเดียวกันครับ แต่เป็นการติดคุกทางใจ เพราะจิตใจของคนเรานั้นไม่มีอิสรภาพครับ